ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Streaming by พี บี นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับนะครับ น้องนายขี้งอนนะครับผม แต่ผมแต่งตัวเป็นคล้ายๆแบบผู้หญิงนะ อ่ะจะไม่พูดแรงนะครับ วันนี้พูดเบาๆพอเนาะ ยังไงไมค์ก็ดังอยู่ละ อ่ะสำหรับวันนี้นะผมก็จะมานะครับ เปิดแพ็คนะครับผมเนี่ยฮะ ว่าทุกคนเนี่ยเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับ ผมผมมีอยู่สิบหกอัน แล้วก็ตรงนี้อีกสามอันนะครับ รวมเป็นสิบเก้าอันนะครับผม เราจะมาเปิดกันนะฮะ วันนี้ไม่ค่อยมีสาระนะครับ มาเปิดแพ็คเฉยๆ <laughs> อ่ะ งั้นก็มาเปิดกันเลยนะครับผม อ่ะ บางคนสงเดี๋ยวผมบอกนี่ก่อนเลยนะฮะ บางคนสงสัยว่าผู้ชายใส่โบได้ด้วยเหรอนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ผู้ชายใส่โบได้นะครับผมก็มาใส่ดูได้นะครับ <laughs> เอามาเปิดกันเลยนะฮะ ขอเปิดพวกนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ลูกเต๋า อันนี้เพิ่มโอกาส drop เนาะตัวนี้นะครับ เพิ่มโอกาส drop ให้เรานะฮะ อ่ะ ตัวที่สองนะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับผม เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้ตัวเรานี่แหละนะครับ อ่ะ ต่อไปฮะ ลูกเต๋าอีกเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนมากลูกเต๋าที่จะ drop ได้เยอะนะครับ ที่ผมดูมานะ น่าจะเยอะเหมือนกันลูกเต๋า ต่อไปฮะ ตัวนี้กันเลย เฮ้ย ไอตัวนี้เป็นยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมอยากได้อยู่พอดี เอามาเก็บเบล <laughs> อ่ะฮะ ปุ๊บ อันนี้ก็คือร้านขายยานะครับผม คลิกเปิดปุ๊บ มันจะมีร้านขายพวกยาขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นยาเลือด หลอดเลือด ยาอะไรนะครับ ก็จะมีขึ้นมาถ้าเกิดเราใช้คูปองนี้นะ อ่ะ ต่อไปฮะ ปุ๊บ ได้เลือด <laughs> ดรอปไม่ค่อยดีเลยอะ อะไรวะเนี่ย อ่ะ อันเดิมเลย สักอันหน่อยได้ไหมเนี่ย พวกปีกพวกอะไรเนี่ย อยากได้เนี่ย เอาขอสักอันหน่อย มา โอ้ย หนักเลย <laughs> เออ อ่ะ ต่อไปฮะ เฮ้ย อันนี้ตีระดับสามนะครับผม ก็ว่าทำไมมันถึงมีดาวเยอะนะครับ ก็เพราะว่าโอกาสติดมันจะสูงขึ้นนะครับ โอกาสติดสูงขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ ไป เหมือนเดิมฮะ <laughs> ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมฮะ ที่ได้ยาฮะ ไม่ ไม่แตกต่างอะไรเลยนะ ผมว่านะ เฮ้ย นี่ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว เออ มาแล้วฮะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย คิด อันนี้มาออน อันนี้มันบวกออ มันก็บวกพวกคิติคอนนะครับ ไปทานแนวคิติคอนนะฮะ เฮ้ย มาแล้ว <laughs> สุดยอดนะครับ ก็ขายเท่าไหร่สีส้มเนี่ย เป็นพันไหม ผูกมัดอุปกรณ์นะ คือเราต้องใส่เองเท่านั้นนะครับผม เพราะมันผูกมัดแล้วนะครับ แต่ก็ดีใจอ่ะ ได้ดีใจอ่ะ ต่อไปฮะ อืมได้เลือดเหมือนเดิมครับผม ปกติถ้าตัวนี้ถ้าเกิดเป็นขอบส้มจริงๆ แล้วถ้าเกิดมันขายได้นะ จะเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน นะฮะ ตัวนี้ สีส้มนะ เมจิก ต่อไปฮะ เฮ้ย อันนี้เหรอครับ อันนี้ก็จะเป็นโกดังนะครับผม สำหรับคนที่ได้ตัวนี้มาก็จะเป็นโกดังนะฮะ ก็จะเป็นโกดังที่เราเก็บของอย่างนี้นะ เราเปิดใช้คูปองนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปหาโกดังก็ได้นะฮะ แล้วก็กดตัวนี้ขึ้นมาก็จะมีโกดังขึ้นมาให้เลยนะครับ อ่ะ ต่อไปฮะ เชอะ โอ้ย ขวดเลือดอีกแล้ว ขอใช้นี่ก่อนแล้วกันนะ ไม่ไม่ใช้ดีกว่า อันไหนว่า อันไหนว่า อืม คิดยาก อ่ะ กดอีกฮะ อืม เลือดอีกแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะ มาสักอันเถอะ อีกอันนึงมา โอ้โห ค้อนนะครับผม ไอตัวนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นเปิดร้านอุปกรณ์ขึ้นมา ให้เราสามารถซ่อมอุปกรณ์ได้นะครับ ผมก็จะอยู่ตัวนี้แหละนะครับ มาเหอะ <laughs> อาสามอีกเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ขอเถอะนะ ปีก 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 เออ เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับ นี่ก็จะได้อันนี้มา เนี่ย โอ้โห โคตรคุ้มเลยเนี่ย <laughs> ลงทุนไปแบบว่าไม่ถึงไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมกับนายขี้งอนนะครับ ผมก็คงต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ ไปเจอกันครั้งหน้านะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับผม ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ หรือว่า ก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามทางเพจ แล้วก็ทาง channel นะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนกับน้องนายขี้งอนนะครับผม ก็ บ๊ายบายนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันขายได้ <laughs> มันขายได้นะฮะ เฮ้ย มันขายได้ด้วย <laughs> มันขายได้นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย อ้าว แล้วจะโผล่มาทำไมวะเนี่ย ไปแล้ว